ฟอร์เรนสู้ Moren ไม่ได้ว่ะ คนที่จะชนะฉันได้ก็มีแค่ตัวฉันแหละ เฮ้ยยิงตัวตัวธรรมดาชนะเลยเหรอทำไมหกแสนคนถึงเลือกเติมกับ Clever Pay ล่ะเพราะเติมแล้วมันคุ้มยังไงล่ะ นี่ RoV วันนี้ทันทีสามต่อ ประหยัดกว่าด้วยโปรโมชั่นจัดเต็ม สะสม Clever Coin ได้ลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แถมใส่ Code ใจร้าวก็ได้ลดอีกนะ แพ็คไหน skin ไหน พ่อมดพร้อมตอบแชทตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจ Clever Pay มากกว่า เจ็ด ปี เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นและวันนี้ผมจะเอา Moren ที่ปรับมาใหม่นะทุกคนไป หนึ่ง หนึ่ง สิบ ตากัน มีทั้งก่อนโดน buff แล้วก็หลังโดน buff ด้วยนะทุกคน จะได้เห็นถึงความแตกต่างกัน ถ้าพร้อมแล้ว ลุย
Are you challenging me?
เหี้ยเจอจริงหายชิบหายแล้ว ดูดิ ไอ้เหี้ยฟอร์เรนยังสู้ผมไม่ได้ ดูดิ
Sing, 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 sing.
ดูดิฟอร์เรนเอาผมไม่ไหวอะไอ้เหี้ยคิดเองไอ้เหี้ยตัวระดับพระเจ้า
Sing, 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 sing.
ช่วยด้วยไอ้เหี้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เเรียบร้อยเป็นไงตัวระดับพระเจ้า เฮ้ย มันง่ายไปปะฟอร์เรนสู้ Moren ไม่ได้ว่ะนี่จริงจังปะเนี่ยเชี่ยกูเจอความเก่งมาละตัวแก้ทางฟอร์เรนนี่เอง <laughs> ไอ้เหี้ยหรือว่าไอ้นี่มันอ่อนวะ <laughs> มาดิมาดิไอ้เหี้ยมันปาดอกโดนบนอากาศด้วยเหี้ย Moren offlane กูว่ามา คือ กูชนะได้ยังไง กูชนะฟอร์เรนแล้วไอ้ฟอร์เรนคนนี้ก็จะเอาไปบอกเพื่อนมันว่ามึง Moren หนึ่งหนึ่งเก่งมาก
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ฟอร์เรนลำแปลกไอ้เหี้ยมึงดูถูกนะมึงดูถูกฟอร์เรนนะทำไมอะฟอร์เรนลำไม่ลำไม่ดีต้องดูถูกด้วยเหรอไม่จริงนี่แหละของจริงเชื่อผมว่าต่อเกมสองขอเจอแบบตัวโหดกว่านี้ ยู เอ เหรอวะถ้าเราแพ้ ยู เอ เราจะเหลือคุณค่าอะไรในการตัวตัวกับมันอีกวะใช่ปะทำหน้าอยู่แล้วหน้าไอวูดวินเจอยูเอผ่าโลกเนี่ยตัวขาด เอ้ยอ้า
Now that's a lot of damage.
วิ่งเหี้ยมึงก็ไกลเกินไอ้สัส เอาเด้เป็นไงเจ็บไหมล่ะเฮ้ยกูสู้มันยังไงวะทุกคนบอกกูที เฮ้ย ถ้าผมโดนหลบไม่ได้ผมตายไปแล้วแต่ว่าผมยังสามารถบินได้ทะยานไม่เหลือนะโดนนะอันนี้โดนนะไม่มีอ่อนข้อให้ First blood กูเอาเลิกเอาชัยก่อน อุ้ย อุ้ยโอ้โห ว้า ไอ้เหี้ยกูตาย เฮ้ยชนะว่ะชนะว่ะชนะว่ะ เฮ้ยเหี้ยยิงไม่ถึงไอ้เหี้ยยิงสั้นจัดเฮ้ยเชี่ย Moren เชี่ย Moren ไม่ชนะจริง เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยไอ้เชี่ย Moren โนหนึ่งครับผมไอ้พวกเล่นไม่เป็น และนี่แหละ ราชาหนึ่งหนึ่งคนต่อไปไอ้เชี่ยชนะว่ะ ไปกันต่อเจอตัวอะไรวะ ราชาเจอราชา ไอ้เหี้ย Moren Moren วะเอาละใครจะเป็นราชาน่ะเดี๋ยวได้รู้กัน แล้วไงอ่ะมึงคือมึงโดดบนฟ้าแล้วมันได้อะไรขึ้นมากูกดตีธรรมดาก็โดนคนที่จะชนะฉันได้ก็มีแค่ตัวฉันแหละ
คนที่จะเอาชนะฉันได้มีแต่ฉันเท่านั้น
เรียบร้อย <laughs> โดนกูกูบอกแล้วราชา มีแค่ฉันคนเดียว เรียบร้อย <laughs> เฮียกูแม่งเป็นราชา Moren ของจริงวะทุกคน โทษทีนะน้อง <laughs> อ้าวโอ้โหเฮียเรื่องแค่นี้ไม่กลับบ้านสัตว์โดนกูดิ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย Moren มึงอ่ะมันแค่ Moren สมัครเล่นไปฝึกมาไหม เจอตัวอะไรวะ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
เฮ้ยทำไมเจอแต่ Moren วะ ตายดิบรวู้ฮู้ สักครู่ มึงชัวร์หรอ <laughs> หล่นกลางอากาศ มาดิ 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 เฮียผมบรรลุผมบรรลุขออนุญาตนะครับนายน่ะไม่คู่ควรอีกคนนึง อ่ะเรียบร้อย เชี่ยผมชนะสี่ตาติดใครจะดักผมขอไม่เอา Moren ผมขอแค่นี้ โอเค เจอตัวนี้ขอให้เก่งขึ้นกว่าเดิมแล้วกันจะได้รู้นั่นเอง ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วผมสู้ผมสู้ไหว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 อยู่ไหวอยู่
Sing, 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 sing.
แม่งฟิกปาดอกที่โดนดิวยัดหน้าแตกมาเด้เฮ้ย ชิบหายชิบหายอ้าอ้า อ้า ไอ้เหี้ยอ้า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 เฮ้ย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 อ้าอ้า ผมรู้ละจังหวะมันพุ่งมาเราหายตัวจริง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 แต่แล้วนั่นแหละมึงกำลังฉลาดเรากำลังฉลาดขึ้นกว่าเดิมแบบหนึ่งร้อยเท่า
Five minutes later.
มันกลัวอะไรกูวะทำไมมันมันไม่เดินใส่กูไปเลยวะนั่นไงเหี้ยมาแล้ว
Sing, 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 sing.
เฮ้ยกูหายตัวไม่ใช่หรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมหายตัวทำไมมันยังตีกูได้อยู่ไอ้หมอนี่ไอ้เหี้ยแม่งตีทะลุหายตัวกูอ๋อถ้าอยู่ในหมอกจะเห็นจริงปะไอ้เหี้ยแผนที่วางมาก็พังอย่างเงี้ย กูไม่ลงกูไม่เอ้ยอย่าอย่าอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ อุ้ยอุ้ยเหี้ยมั่วนะอันนี้มั่วนะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าหากูไม่เจอเหี้ยกูลอยอยู่บนฟ้าไอ้น้อง เฮ้ย มันยอมแพ้ ไอ้เหี้ย Moren กูชนะฟอร์เรนหนึ่งหนึ่งเหี้ยอะไรเนี่ย ราชาน่ะ คือ Moren ยังไงล่ะ ชักหน้าเหรอแต่กูเจอช้างนี่นะพอทุกตัวที่ฉันหยิบ ตัวนั้นจะเล่นได้ยังไงล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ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 นี่กูโดนช้างกดเหรอเนี่ย ตัว meta ไอ้เหี้ยมันแรงจังวะตัว meta ที่ซ่อนอยู่ไอ้เหี้ยของจริงราชาเหนือราชา ลูนเวทไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไง มันรู้ดิไอ้มันฟังอยู่เหรอ
Nanomachine, son.
โอ้โหยี่โคตรพ่อแม่งแรงสัส อันนั้นแน่ไอ้หมอนี่ เฮ้ยแม่งเก่งจริงมันสวยละมึง ไหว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 มึงจะมาตรงเมตาบ้าเลยฮะตัวมึงอ่ะมันตกกระป๋องมาตั้งแต่ก้านกล้วยแล้ว คือกูต้องหนีมันนะทุกคนมึงดูดิไอ้เหี้ยบอลแลนอย่า อย่าทำแบบนี้ นี่ไง <laughs> มึงอ่ะ เป็นแค่สัตว์บนพื้นดินแต่ราชาน่ะ อยู่เหนือกว่านั้น How เป็นไงไอ้เหี้ย Beyond Plus Ultra อะไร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 โอ้โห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 ต้องมีเจาะเกาะปะผมว่าต้องมีเจาะช้างช้างมันมีเกาะเยอะปะเจ็บนะเจ็บนะไอ้สัตว์กูมีมุลานะมีมุลานะมีมุลานะ นี่ไงนี่ไง เฮีย Moren ของจริงยอมไปฉันขี่ซะไอ้ก้านกล้วย ชิวขนาดนี้ขออนุญาตออกดาบสายฟ้าแล้วกันนะได้ช็อตมึงไงอ่ะพวกนี้ ต้องไฟฟ้าช็อตให้เข็ด
Wait a minute.
นี่ไงสัตว์เจอกูช็อตเจ็บแน่มึงเจ็บแน่มึงจะร้องร้องกูไม่ให้มึงกินกล้วยด้วย อุ้ยดูสายฟ้าดิดูสายฟ้าดิเฮียช็อตโอ้โหตายนะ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 น้องตายนะน้องตายแล้วโอ้โห ของจริงครับทุกคนเห็นปะโหมดปกติไม่เห็นเป็นเลย <laughs> ก็ผมเก่งให้ทำไงอะ ไอ้โคตรเก่งไอ้เหี้ยเก่งจัดขออนุญาตจบเลยนะครับ ไปฝึกมาใหม่ อย่างน้อย ฉันให้แก โดนฉันขี่นะในการกล้วยสรุปหกตาชนะหกตาตัวระดับพระเจ้า อุ้ยสตูมันไหวกับผมเหรอดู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 เมทุกคน โคตรแรงแม่งขี้เจ็ดร้อย ดูดิดูดิแล้วกูโดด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 กูมีรองเท้าเกาะมาดิ มาเลย สตูมันไหวกับผมเหรอสตูมันไหวกับผมเหรอสตูมันไหวกับผมเหรอน้อง ระวังไอดีโดนแบนนะ ทำตัวอย่างนี้วันนี้มันเป็นวันที่ Moren ต้องเฉิดฉายแกไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการรีวิวตัวโดนแบนอ้าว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  ชมดิครับรอเลยครับชมดิครับฮัลโหล ฉันบอกแล้วไงแล้วว่า Moren ของฉันเนี่ย อันดับหนึ่งของประเทศไทยไอ้หนู ทันเยอะ โอ้ยเฮีย อ่ะโดดโดดอ่ะยิงเห็นเห็นกูหรือเปล่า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  เฮ้ยเฮียไม่มีท่าหมาเฮ้ยอย่าใช้ท่าหมาดิโอ้เกรียนเกินโอ้โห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  เฮ้ยเฮ้ยสตัวมึงเก่งเกินกูบอกเล่นปั๊มใหม่นะเว้ยน้อง กูยิงมันก่อนครึ่งหลอดนะ ไอ้เหี้ยมันมีอมตะกูตีไม่เข้า กูตีไม่เข้า ตัวแก้ไงพี่ชายกูเอาคูปองมาแจกมึงกดตัวแก้ทางกู กูกูขอกูขอมึงทีมงานมึงแคปชื่อมานะโอเคคนแรกห้าร้อยตบมือ ขอขอได้ไหมอยู่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งอยู่นิ่ง สุดท้ายให้ทุกคนรู้ไว้ Moren โนหนึ่งครับสจวตไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งเลยนะเราเล่นกับจังหวะถ้าเขาไม่มี skill สองยังไงแล้วก็ชนะมันเพราะฉะนั้นถ้าเจอสจวตกด skill สองให้เราบินหนีไปเลยนะบินอย่างนี้บินบินอย่างนี้เลยเข้าใจไหมนี่คือเทคนิคการชนะครับ
ผมแสนเซิร์ฟดูพี่อยู่ขอหนึ่งถึงหนึ่งเกมหนึ่งครับแพ้ผมแต่งหญิงโชว์เลยครับ
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ยไอ้ยี่แสนเซิร์ฟนี่คือเรื่องจริงหรือเปล่า ไอ้ที่เอลสูจริงว่ะผมจะให้ทุกคนรู้ว่าเอลสูเนี่ยตัวไก่ เฮ้ยนั่นแน่เห็นนะเห็นนะ โอ้โหไอ้เหี้ยยิงอย่างนี้ไอ้เหี้ยเอาชุดผู้หญิงไปแต่งนะน้อง เอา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  ฝากไปพิมพ์ฝันดีครับน้องฝันดีครับน้อง นี่กูเปิดก่อนเลยถามทุกคนนะจากการเล่นนะทุกคนคิดว่า Moren มันมันสู้ carry ตูดได้ไหมในการยิงหนึ่งหนึ่งไอตอนที่ผมยังไม่ได้เล่นตอนอัปเดตเนี่ย อัป patch ไอเชี่ยมันชนะฟอเรนติโน่เลยเว้ยทุกคน
หลอกแบบดิจิตอล
ไอ้เชี่ย กูหลบแบบดิจิตอลอุ้ย อุ้ยเอาเอาเอา กูโดนอะไรตาย กูกูกูไม่ได้โดนมันยิงไม่ใช่หรอ โดนสะท้อนตายแต่กูอยู่บนอากาศนะกูอยู่บนอากาศสะท้อนจะตามไปถึงขนาดนี้เลยเหรอ กูท้อว่ะ กูท้อว่ะทุกคนกูอยู่บนอากาศแท้ๆแม่งยิงชนะกู
ปาดขวายิงเพื่อหวังผล
ไอ้เชี่ยมันเป็นที่ตัวกูหรือเป็นที่ตัวละคร
แตะ
บอกให้กูชื่นใจทีเฮ้ยไอ้เหี้ยเกินไปแสนเกินไปน้อง เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันยิงไกลกว่าไอ้เหี้ยกูยิงไม่ถึง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยติดเที่ยว ไอ้เหี้ยติดเที่ยว กูสูญสิ้นความเป็น Moren ละ
ในแรงตอนนี้เอลสูมันเป็นที่หนึ่งเลยพี่
มึงดูดิกูยิงมึงแทบตายอ่ะมึงยิงกูทีเดียว เอ้าไม่โดนไอ้เหี้ยเอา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  กูท้อว่ะไอ้
ตอนตอนนี้ฟังเขาเขาจ่ายยังไงนะครับ
ห้าร้อยคูปองแสนเนี่ยกรอกเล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 ย
ครับโอโอเคครับพี่ขอบคุณมากๆนะครับ
แต่พี่ชนะนะเห็นใช่ไหมเราตายแล้ว
โอ้ นี่เรียกชนะไหมครับคนดูมีพยานผมมีพยานเยอะนะครับ
เอาคนดูเอาดู
เฮ้ยพี่ทำอะไรครับเนี่ย
บ้านใครแตก
คนดูพยานเยอะนะครับ
บ้านใครแตกทุกคนแฮชแท็กแสนแพ้แล้วโอเคนะตอรี่นี่เห็นอยู่ โอ้โหและรอบนี้เจอมาจ้าตัวหนึ่งหนึ่งที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์กับตัวหนึ่งหนึ่งที่เก่งที่สุดในปัจจุบันใครเก่งกว่ากัน late game ผมว่าน่าจะยับนะต้องรีบจบต้น เออเออต้นเกมเราปรับมาเราแรงอยู่เออเราแรงอยู่เออเออเออ เออเออมาได้มาได้มาได้เฮ้ยไหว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 ชิวไหวชิวไหวชิวชิวมาเจ้าตัว late game สู้กูไม่ได้หรอก โอ้โหเฮียแม่งปิ๊กมาแล้ว โอ้ ตัวแม่งกวนตีนแม่งเมื่อกี้ผมประมาทผมว่ายังไงก็ไหวเชื่อผม เอากูไม่เก็บวะ ชิบหายแล้ว โอ้โหเฮีย รู้ละผมไม่สู้ละผมรอสองชิ้นไปเถอะ มาเด้เอ๋มาเด้มาเด้มาเด้เฮ้ยตายแล้วนะตายแล้ว เห็นไหมเห็นไหมเราต้องเชิงเชิงกับมันเชิงกับมันอ้าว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  โอ้ ไม่ได้ฆ่ากูได้อีก เฮ้ยเอามาแล้วอุ้ยอุ้ยอะไรปะเห็นปะพอได้ทารอนแบบแม่งเก่งเลยเว้ยต้องเอาครับผมว่าตรงตรงต้องเล่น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  แม่งโลภไอหมอนี่มันโลภสู้ได้ว่ะเออนี่เราแม่งออกสะท้อนอีกแล้ว แม่งเอาอีกแล้วใครมันเป็นคนไปโปรโมทวะว่าโมเลยแพ้สะท้อน เฮ้ยเชี่ย อ้าวอ้าว อันนี้ประมาทนะครับอันนี้ประมาทนะครับเฮ้ยสู้ได้วะ เรียบร้อย มาจ้าก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม และตัวสุดท้ายที่ทุกคนน่าจะอยากเจอสุดแวนยังไงล่ะครับรู้เรื่องคือจากการลองเล่นหลายรอบทุกคนในโหมด ห้าห้า เนี่ยมันเก่งกว่าเยอะมากๆครับหนึ่งหนึ่งมันมันต้องมีคนแทงจริงๆสำหรับโมเลยนะ มาดิมาดิวะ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 เฮ้ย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 ไอ้ แม่งพอสาร skill หมดกูแม่งทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน เออมาดิวะมาดิวะไอ้นี่มึงชักจะมั่นใจกันไปละมึงมั่นใจกันไปละเฮ้ย
Oh my God.
หรือว่าเทคนิคการกด skill สองหลบรอ ulti มันหมดก่อนแล้วค่อยออกมาสู้ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นเราต้องเล่นให้มีสมองเล่นให้ใช้ skill ให้เป็นโอเค เฮ้ยมา ulti ละโอเครอรอรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยิงตัวตัวธรรมดาชนะเลยเหรอ โมเลชนะแหวนเจีย แต่แพ้เอลสูเนี่ยนะอะไรวะเนี่ย กดปุ๊บไอ้ตู้หลอกหลบ โป้ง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่จริงจังไม่ได้ทุกคนกูชนะได้แบบว่างงอ่ะโอเคเพื่อความแฟร์เดี๋ยวรอให้มันมี item เท่ากันสามชิ้นโอเคปะอุ้ยแหวนมีเกาะสะท้อนด้วยจะขอลองขอลองหน่อยที่ผ่านมาเราแพ้สะท้อนหมดเลยทุกคนฮึบลองเอาละเอาละไม่เห็นกูละไม่เห็นกูละโอ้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  โอ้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  กูแพ้สะท้อนเกินไปหรือเปล่า ulti โดนสะท้อนกลับใครที่เจอ Moren นะผมขอผมไหว้ละห้ามออกก่อนสะท้อน item ขี้โกงอุ้ยเชี่ยไม่ออกแหวนเปิดไอ้เหี้ยสลัดเกินโอ้เชี่ยรายการไม่ออกแหวนเปิด smoke ไอ้หมอนี่ เอาละเอาละเอาละมันไม่เห็นผมละโอเคโอเคไหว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 ตาย โอเค แสดงว่าทั้งหมดนะผมขึ้นอยู่กับเชิงเราต้องพยายามให้ได้ตีฟรีก่อนเพราะว่าเราหนึ่งหนึ่งชนกันตรงๆเนี่ยสู้ไม่ได้ทุกคนสู้ไม่ได้จริงนะจบเลยดีกว่านานกว่านี้กูว่ากูแตก เรียบร้อย easy และทุกคนคิดยังไงล่ะครับกับ Moren ที่ปรับใหม่มาสำหรับผมเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะทุกคนว่าถ้าเราได้เล่นในจังหวะที่เราต้องเล่นนะมันจะเก่งมากแต่มันต้องเล่นในจุดที่เราเล่นได้จริงๆเว้ยทุกคนคือไปเล่นมั่วไม่เล่นไม่ได้เว้ยมันมันมันไม่ได้นะมันไม่ใช่ตัวที่แบบจะไปเดินตีตรงๆเหมือนแบบไล่ยิงไล่ยิงอ่ะมันไม่ใช่ทุกคนมันไม่ได้เว้ยสิ่งที่สำคัญต้องมีนะมีแท้งคอยช่วยนำและห้ามโดนล้วงนะทุกคนห้ามโดนล้วงเลยเพราะว่าผมบอกตรงนะไอ้ skill สองกับ ulti อ่ะมันไม่ได้ใช้ได้หนีขนาดนั้นเว้ยสมมุติว่าถ้าเราเจอ carry ด้วยกันนะมันสามารถกดตีธรรมดาแล้วมันโดนเว้ยทุกคนเพราะฉะนั้นยืนตำแหน่งเองซะแค่นั้นแหละคิดยังไงคอมเมนต์เลยนะทุกคนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย